ครับมาดูเรื่องการครอบแก้วนะครับ การครอบแก้วครับหรือเรียกว่า cupping นะครับ เป็นศาสตร์ทางการแพทย์แผนจีนนะครับ อธิบายเอาไว้ว่าความร้อนจากไฟนะครับขณะที่ทำการครอบแก้วเนี่ยจะช่วยขับไล่ความเย็นที่อยู่ในเส้นลมปราณนะครับ ความเย็นมีผลทำให้เกิดโรคนะครับทำให้การไหลเวียนของลมปราณเนี่ยติดขัดนะครับ เมื่อเกิดการติดขัดเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการปวดนะครับการครอบแก้วเนี่ยช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนโลหิตนะครับไหลเวียนสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ขจัดเลือดคั่งนะครับลดอาการอักเสบ แล้วก็ลดอาการบวมนะครับ ลดอาการเป็นตะคริวนะครับ แล้วก็ กระตุ้นเส้นประสาทนะครับ ระงับต้นเหตุของการเจ็บปวดนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์นะครับสามารถอธิบายการครอบแก้วได้ว่าเมื่อกล้ามเนื้อ ตึงนะครับ หรือว่ามีอาการเกร็งเนี่ยไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยจะทำให้เราเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อ นะครับบริเวณที่กล้ามเนื้อหดเกร็งเนี่ย จะทำให้ ไอ้เส้นเลือดฝอยเล็กๆที่อยู่บริเวณนั้นนะครับไหลเวียนได้อย่างไม่สะดวกนะข้างนะครับ มีอาการที่ ส่วนปลายของเส้นเลือดฝอยนะครับ การที่เราใช้ครอบแก้วเนี่ยครับมาให้ความร้อนในบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ใช้สุญญากาศนะครับที่ครอบลงไปเนี่ยดูดผิวหนังให้ตึงขึ้นนะครับจะทำให้เส้นเลือดฝอยเล็กๆเนี่ยที่มีเลือดคั่งเหล่านั้นเนี่ย ได้ปรับสมดุลนะครับทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะหมอเริ่มนะคะ ค่ะ
เราจะจึงเห็นว่าเป็นรอยจ้ำแดงๆนะครับที่อยู่บริเวณใต้
รู้สึกจืดๆนิดนึง
แก้วที่เราครอบไว้นะครับ ส่งผลทำให้ มี
คุณพิมพ์โอเคไหมโอเคค่ะ
เส้นเลือดเนี่ยมาที่บริเวณที่ กล้ามเนื้อที่เราเจ็บป่วยตรงนั้นน่ะ เจ็บปวดตรงนั้นน่ะมากขึ้น มันเกิดการซ่อมแซมตัวเองนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราครอบแก้วไว้ประมาณ 5-7 วันเนี่ยรอยจ้ำแดงๆก็จะค่อยๆหายไปในที่สุดนะครับ การครอบแก้วเนี่ยนะครับมี การ รักษาพร้อมกับการครอบแก้ว อีกชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการเดินแก้วนะครับคือการที่เราเนี่ย ใช้แก้วเนี่ย ลากไปตามแนวเส้นลมปราณนะครับก็คือ แนว กล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายเนี่ยครับเพื่อทำให้กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็พังผืดนะครับ แล้วก็ ผิวหนังบริเวณนั้นนะครับลดความเจ็บปวด จากอาการกลุ่มโรคกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ ตำแหน่งที่เราจะใช้ในการครอบแก้วนะครับ ก็จะเป็นบริเวณบ่าไหล่สะบักนะครับ กลางหลังนะครับ ต้นท้องบริเวณท้องนะครับ ต้นขาต้นแขนนะครับ โดยทางการแพทย์ของจีนเนี่ยมองเอาไว้ว่าเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ลมปราณนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะครับ
หมอรูดพร้อมกันสองอันจริงๆไหวไหมคะ
โรคที่เหมาะสำหรับการครอบแก้วนะครับ
ไหวค่ะ
ก็คือ โรคกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ โรค ทางเดินหายใจนะครับ โรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลันและเรื้อรังนะครับ โรคทางเดินอาหารนะครับ โรคที่ มีปัญหาเรื่องกระเพาะอักเสบนะครับ อาหารไม่ย่อยนะครับ กรดเกินในกระเพาะอาหารนะครับ
ตรงเอวรู้สึกดีมากเลยค่ะหมอ
โรคที่
อืม ตรงช่วงข้างบนก็สีออกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
เป็นระบบการเคลื่อนไหวนะครับเช่น โรคของกระดูกต้นคอนะครับกระดูกข้อศอกนะครับปวดหลังปวดเอวนะครับ
เพราะว่ามีความเป็นคอบ่าไหล่ เขาจะมีปื้ดสีแดงเวลาหมอ
โรคทางระบบประสาทเช่นโรคปวดศีรษะนะครับความเครียดนะครับ
เคลื่อนแก้วเยอะกว่าตรงเอว
วิตกกังวลนะครับ
อืม
โรคซึมเศร้า ครับ โรคสตรีนะครับ เช่น ปวดท้องประจำเดือนนะครับ
ด้วยความที่ตรงเอวอาจจะมีตัวกล้ามเนื้อที่มันมีความแน่นกว่านิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาลากแก้วก็จะรู้สึกเหมือนเต็มๆกว่าใช่ไหมคะ
โรคที่ เกี่ยวกับผิวหนังนะครับเช่นโรคผิวหนังอักเสบนะครับเป็นต้นนะ
ค่ะ
ที่
ครับ
เป็นทาง
การครอบแก้วนะครับวัตถุประสงค์หลักนะครับ
ตรงไหล่ด้วย
ก็คือ กระตุ้นกลไกการอักเสบเฉพาะที่นะครับ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนนะครับ ของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะเป็นรอยพอดีค่ะ บางจุดอาจจะมีการ
การครอบแก้วเนี่ยนะครับ จะต้องทำโดยแพทย์แผนจีนนะครับ ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญนะครับ การครอบแก้วเนี่ยนะครับ เราจะนำ
อุณหภูมิในร่างกายที่
สำลี
เรามีอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะมีความแบบ
นะครับ มา ชุบกับแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็
หนักขึ้น
คีบเอาไว้นะครับ แล้วก็จุดไฟนะครับ แล้วเราก็เอาก้อนสำลีที่จุดไฟนั้นนะครับ
หรือการทานของทอดเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลเหมือนกันค่ะ
ไปใส่ไว้ในถ้วยแก้วนะครับเพื่อให้
ตัวนี้จะ
อืม
ในถ้วยแก้วนั้นเกิดสุญญากาศช
เป็นแก้วที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนักไปไหมคะ
ไม่ค่ะหมอ
ั่วครู่นะครับ แล้วจากนั้น
กำลัง
โอเค
ก็รีบคว่ำไปบนอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับ
ดี
แล้วจากนั้นนะครับ ก็ จะเกิดแรงดูดนะครับ ที่บริเวณ ใน ถ้วยแก้วอันนั้นนะครับ ผิวหนังเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เราทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราจะทำโดย มีสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีความเสี่ยงถึง ไฟไหม้ หรือไม่มีความเสี่ยงถึงเกิดการ เบิร์น เกิดการ
การที่อาจจะมีหลายปัจจัยเลยค่ะมีในเรื่องของการดื่มน้ำน้อยแล้วก็ในเรื่องของการพักผ่อนน้อย
ไหม้ของผิวหนังนะครับ การครอบแก้วก็เป็นศาสตร์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยลด การกินยานะครับ อยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับ
ส่วนในเรื่องการที่อุณหภูมิในร่างกายมันสูงขึ้น
แล้วก็ลองมา รับการครอบแก้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ